สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้จะพามาชมอัญมณีสวยงามอีกนะครับผม เป็นพลอย Star Sapphire นะครับผมวันนี้เป็นพลอยจันทบุรีนะครับ Star Sapphire นี่เป็นพลอยในตระกูลของคอรันดัมนะครับตัวนี้เป็นพลอยก้อนดิบนะครับผมพลอยก้อนดิบยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับผมตัวนี้ชุดนี้จะมีขา มีขาไหมมีขายังไงมีขาคือถ้ามันมีเหลือบอย่างนี้จะมีขานะครับผม ถ้ามันมีเหลือบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีขาเนี่ยตัวนี้ขนาดยังไม่เจียระไนก็จะเห็นขาแล้วนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเอาให้ชมใกล้ๆนะครับผม อย่างเม็ดไหนที่มันจะ น่าจะมีขา เม็ดนี้ก็ เม็ดนี้น่าจะมีขานะครับผม เม็ดนี้น่าจะมีขา มีจริงๆด้วยนะครับผม ขนาดยังไม่เจียระไนนะครับนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเอา ไฟส่องวันนี้ต้องใช้ ถูกแสงแดดหรือถูกแสงไฟนะครับผม คือพวกนี้ เป็นพลอยสตาร์อัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับผมส่วนมาดูในชุดที่เจียระไนแล้วนะครับผมชุดที่เจียระไนแล้วคือชุดนี้นะครับผม ชุดนี้คือเจียระไนแล้วนะครับผมพวกนี้แหละครับผม พวกนี้ก็เจียระไนแล้วเหมือนกันหมดเลยนี่มีขาสวยเลยพวกนี้มีขาสวยหมดตอนนั้นเลยนะครับแล้วสนใจติดต่อมาได้นะ 0634340930 นะครับผมตัวนี้ขาสวยหมดทุกเม็ดเลยนะครับผม ขาสวยหมดทุกเม็ดเลยนะฮะ นี่ กะรัตตั้งแต่300 บาทขึ้นไปนะครับผมนะไซส์พวกนี้หนักประมาณ 2-3 ตั้งแต่ประมาณทั้ง1กะรัต2 3 4 5กะรัตขึ้นไปนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับมันน้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่เอาดูไซส์เล็กๆก่อนนะครับผม ดูไซส์เล็กๆก่อน อย่างไซส์เล็กๆคือไซส์นี้จะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม ไซส์นี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่1กะรัตนะครับ1กะรัตไซส์ขนาดนี้1กะรัตนะครับผม ส่วนเม็ดใหญ่เม็ดนี้10ต้อง10กว่ากะรัตนะครับเม็ดนี้ชุดนี้ ที่ผมเจียระไนมาชุดนี้ ที่มัน มีขาสวยๆนะครับผม ชุดนี้หนักเท่าไหร่นะครับผม10กว่ากะรัตนะ17กะรัตนะครับหนัก17กะรัตเม็ดนี้หนัก17กะรัตนะครับผมเม็ดนี้หนัก17กะรัตก็ถือว่าเป็นเม็ดใหญ่นะครับเป็นเม็ดใหญ่ นะ เป็นเม็ดใหญ่จะหายากนะครับอย่างก้อนมันพวกนี้ที่ก้อนถ้าเจียระไนมาแล้วก้อนพวกนี้ก็ประมาณสัก10 กะรัตเล็กอย่างก้อนนี้ก็ประมาณสัก10 กะรัตถ้าเจียระไนมาแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสัก5 กะรัตนะครับผมมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับอย่างก้อนนี้ก็สวยนะครับผมอย่างก้อนนี้ถ้าเจียระไนมาแล้วก็จะสวยนะครับผมออกสีเหลืองๆทองๆนะครับออกสีเหลืองๆทองๆบุตรสตาร์หรือบุตรน้ำทองนี่จะแพงราคาแพงนะครับเนี่ย เม็ดนี้สวยนะครับผม เม็ดนี้สวย สวยนะครับมีขาหมดทุกเม็ดเลยนะครับผม มาดูชุดนี้ก็มีขาหมดทุกเม็ดเหมือนกันนะครับผม มีขาหมดทุกเม็ดตั้ง ก็ ราคาก็ตั้งแต่500 บาทขึ้นประมาณ500 บาทขึ้นไปนะครับผม นี่ขาสวยๆหาสวยๆมันหายากนะครับปัจจุบันนี้ขุดไม่ค่อยมีแล้วนะครับที่พลอยจันทบุรีนะครับผมเนี่ยอย่างชุดนี้ ไอ้ส่วนสีแดงๆนี่เป็นทับทิมสตาร์นะครับผมเนี่ย ขาสวยๆหมดทั้งนั้นหมดเลยนะครับผม ขาสวยๆหมดทั้งนั้นเอาพลอยสวยๆงามๆมาพลอยสตาร์เป็นอัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับผม คือปรารถนาสิ่งไหนก็ คือเป็นอัญมณีแห่งดวงดาวนั่นแหละครับผมเนี่ย สวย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 หมดทั้งทุกเม็ดเลยนะครับขาสวยๆหมดทุกเม็ดเลยไปทำแหวนหรือทำจี้ก็สวยนะครับผมส่วนพวกนี้ก็มีขาหมดทุกเม็ดเลยนะครับผมเนี่ย นะชุดที่ กองอยู่ด้านหน้านี้เป็นมีขาหมดทุกเม็ดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะครับ เนี่ย ที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีขาหมดทุกเม็ดเลยแต่บางเม็ดก็ มีสองเขาเรียกว่ามีสตาร์สองหัว ตัวนี้คือสตาร์สองหัวนะครับผมเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับ สตาร์สองหัวสองหัวยังไงเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ย สตาร์สองหัวมีสองหัวนะครับหายากมากเลยนะครับผม เม็ดนี้เม็ดใหญ่ด้วยนะครับ10 กว่ากะรัตนะครับหายากมากเลยนะครับเขาเรียกว่าสตาร์สองหัวนะครับผม คือ twin action เลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับทาง Line ID 10 ก่อนนะครับหรือ 0634340930 นะครับผมสตาร์สองขานี่จะมีอยู่2เม็ดนะครับผม เนี่ยเม็ดนี้ก็2ขา2หัวนะครับไม่ใช่2ขามี6ขาแต่มี2หัวเม็ดนี้ก็2หัวเหมือนกันนะ2หัวเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันมี2เม็ดนะครับผมที่มันมี2หัว เนี่ยมี2เม็ดนี่นะครับผม เป็นสตาร์2หัวนะครับผม star sapphire star sapphire เนี่ยเห็นไหมครับมี2หัวเหมือนกันทั้ง2เม็ดเลยพอหายากนะครับผม ตอนนี้ พลอยหายากสวยๆงามๆพลอยสวยๆงามๆอัญมณีแห่งความรักความสมหวังอัญมณีเสน่ห์เมตตามหานิยมนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ครอบครองนะครับผมอย่างเม็ดใหญ่ๆพวกนี้ก็สวยสวยหมดทุกเม็ดเลยนะครับผมนะ สตาร์สวยขาพวกนี้มีขาหมดนะครับผมอันที่ไม่มีขาผมไม่ได้เอามา เนี่ยอย่างพวกนี้ไม่มีขาแต่มันไม่ชัดนะมีขาอยู่บ้างนะครับผม นะ อย่างพวกนี้ มีขาแต่มันไม่ชัดผมก็เลยไม่เอามาให้โชว์เอามาให้ชมนะครับผมแต่ไอ้ที่ วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีขาหมดทั้งนั้นหมดเลยครับผมตอนนี้ก็เรียกว่า star sapphire อัญมณีแห่งความรักความสมหวังนะครับผม อย่างเม็ดนี้ อันนี้ผมเจียระไนมาใหม่นะครับ เดี๋ยวพอว่างเดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายมาให้ชมไปเป็นเม็ดๆไปเม็ดนี้เป็นพลอยหายากด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าพลอยสตาร์บุตรสีเหลืองๆนะครับเนี่ยสตาร์บุตรนะครับผม สตาร์บุตร สีเหลืองทองแบบนี้แหละเขาเรียกว่าสตาร์บุตร หายากมากเลยนะครับเม็ดนี้หนัก 5.90 กะรัตนะครับผม หนัก 5 กะรัตกว่าๆนะครับสตาร์บุตรสีเหลืองทองแบบนี้นะครับผม หายากมากนะครับหาชมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมในตอนนี้บางทีมันก็จะ มีโอกาสมันมีหลายก้อนอยู่ที่มันคล้ายๆออกจะเป็นบุตรสตาร์บุตรสีทองอย่างนี้นะครับผมอย่างที่ก้อนที่ผม เอามาเนี่ยมันมีอยู่ก้อนหนึ่งมันน่าจะเป็นสตาร์บุตรได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ก้อนนี้ก็มีโอกาส เนี่ย มันมีอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนนี้แหละครับผม ก้อนนี้แหละครับ ก้อนนี้น่าจะเป็นสตาร์บุตรถ้าเจียระไนมาแล้วมีขาสีเหลืองๆด้วยนะครับผม สวยนะครับผม วันนี้ก็เอามาให้ชมพอหอมปากหอมคอก่อนนะครับเดี๋ยว ให้ผมว่างๆแล้วผมจะถ่ายรายละเอียดมาให้ชมแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดสนใจเม็ดไหนติดต่อมาทางไลน์นะครับ ID 10กรนะครับผม เม็ดสวยๆให้ชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาอัญมณีแห่งความรักความสมหวังมาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม